ห้อง3 ทุ่มกว่า
ตรงกลัว เดี๋ยวไม่ออกเนี่ยผู้อยู่มาตั้งแต่เมื่อแรก
สบายความคิดกำลังอยู่
บอก
เอามาเบิดคือตะกี้
การปฏิบัติสำหรับฆราวาสนะหรือว่าคนปฏิบัติใหม่ มันก็คล้ายๆกับ น้ำขุ่นๆเราตักเอา มาใส่แก้วตั้งเอาไว้ น้ำขุ่นๆ มันตั้งใหม่ๆมันจะเป็นขุ่นๆยังไม่ใส่ตั้งใหม่ๆเป็นขุ่นๆอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แล้วเป็นวัน1 วัน2 วัน3 วัน น้ำขุ่นๆมันจะกลายเป็นน้ำใส น้ำใสเพราะอะไรเพราะตะกอนมันตกลงไปข้างล่าง น้ำก็เลยใสขึ้นมา จิตใจของเราก็เหมือนกัน ที่เรามาปฏิบัติเป็น ฆราวาส เราอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวอยู่ในชีวิตประจำวันเปรียบเหมือนกับเล่นกับฝุ่น เล่นกับธุลีพระพุทธเจ้าว่า ชีวิตของฆราวาสเต็มไปด้วยธุลี ธุลีคือฝุ่น ฝุ่นละอองต่างๆ ธุลีในที่นี้ก็คืออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น พอตาเห็นหูได้ฟังดัง หรือจมูกได้กลิ่น ดังได้กลิ่นจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส สิ่งนี้เป็นตัวรับฝุ่นตัวรับอารมณ์ มันจะเกิดอารมณ์ขึ้นมา แต่ผู้ที่ไม่ฉลาด จะมีแต่สะสม อารมณ์เอาไว้ ดีใจก็สะสมไว้เสียใจก็สะสมไว้สุขก็สะสมไว้ทุกข์ก็สะสมไว้ วุ่นวายสงบก็สะสมไว้ส่วนมากมันจะไปในทางลบมากกว่า คนที่ปฏิบัติยังไม่ได้หรือว่าไม่ได้ปฏิบัติ อารมณ์ดีๆจะมีน้อยมากเลย ในแต่ละวันในแต่ละขณะส่วนมากจะสะสมอารมณ์ที่ไม่ดีเอาไว้ ถ้าเป็นของถึงเน่ามันถึงเน่าถึงเหม็น คนเราถึงไม่สบายหน้าไม่เบิกไม่บานบางคนหน้าบูดหน้าเบี้ยว เพราะว่าอารมณ์เป็นพิษ สะสมอารมณ์ที่เป็นพิษเอาไว้ ทีนี้เวลาเราออกมาจากบ้านเรามาอยู่ในวัดอยู่ในที่สงบ ความสงบมันจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะ คล้ายๆกับว่า แต่ก่อนนี่ ถ้าเป็นแก้วน้ำก็ น้ำขุ่นๆก็ ถือเอาไว้เดินไปเดินมาทำนั่นทำนี่มันก็ไม่นิ่งไม่สงบ น้ำมันขยับน้ำมันกระเพื่อม แต่เวลาเราก็มาอยู่ในวัด มาพักปฏิบัติ ก็เหมือนกับว่าเราเอาแก้วน้ำมาวางลง วางวันแรก มันก็ยังไม่มีอะไรมากยังคล้ายๆเดิม จิตใจบางทีก็ยังไม่สงบยังวุ่นวาย คิดถึง สิ่งต่างๆที่ เคยมีเคยเป็น ที่เคยรักเคยเกลียดเคยชังเคยยึดเคยถือนั่นแหละ ที่ใจเรามันจะคิดซะก่อนนะไม่ยังปลดยังปล่อยยังวางไม่ได้ อย่างหนึ่งร่างกายเราก็ยังไม่ได้พักผ่อนด้วย บางคนมาเจอสภาวะแบบนั้นก็ท้อใจ คิดว่า เข้ามาวัดจะได้เจอความสงบ จะได้ เจอความสุขบางคน พอมาเจอกับสภาวะที่ไม่สบาย รู้สึกกระวนกระวายทุรนทุราย จิตใจไม่นิ่งก็ ถอนตัวกลับไปอยู่อย่างเดิมก็เลยไม่รู้ไม่เห็นอะไรที่พิเศษกันมา แต่ว่าผู้ปฏิบัติ หรือว่าคนที่มาปฏิบัติปกตินะปกติก็จะจัดให้มีเวลามีระยะเวลาพอสมควร วันที่หนึ่งก็ต้องทนไปก่อนอดไปก่อน มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องทนท่านต้องมีสัจจะ มีการอธิษฐานจิต ว่าเราจะถือศีลอุโบสถวันหนึ่งกับคืนหนึ่งอย่างนี้นะ หรือว่าเราจะถือศีล8 12 วันอย่างนี้นะ ให้มีเพื่อว่าป้องกัน ใจของเรามันจะ เรียกว่าหวนกลับชวนกลับไปบ้างด้วยเหตุผลต่างๆยิ่งมีเหตุมาเกี่ยวข้องบางทีก็ ถ้าเรายังใช้สื่อสารอยู่ยิ่งอันตรายเลยอยู่ยากนะ บางทีก็ลูกโทรมาบางทีก็ผัวโทรมาบางทีก็เมียโทรมาบางทีก็ คนที่รู้จักกันโทรมา ถ้าเราไม่ปิดตัวนั้นหรือว่ามีตัวนั้นด้วยอันตรายมากเลยบางที เหมือนกับสำคัญมากเลยต้องไปต้องไปต้องไปต้องออกต้องออก ระวังดีๆยิ่งมีลูกมีหลานบางทีเขาไม่โทรเขามาควักออกเลย มากระซิบหรือว่ามาอันตรายนะ เกิดเขาว่าแม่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 หลาน เป็นนั่นเป็นนี่โอ้สงสัยลุกไปเลยทำไมไม่ใจไม่มีปัญญา เพราะนั้น1 วัน 2 วันเนี่ยมันยังไม่ บางคนนะบางคน ยังไม่เข้าที่ ก็อย่างว่า วันที่หนึ่งก็ยังไม่เท่าไหร่วันที่สองที่สามผ่านไป วันที่สี่ก็ยังว่าอย่างที่ว่า วันที่สี่เริ่มแล้วแต่ถ้าเราทำเพียรถ้าเราทำเพียรถ้าเราปฏิบัติตาม ที่พาปฏิบัติ ไม่ได้อะไรก็ให้ได้ปฏิบัติซะก่อนให้ได้อยู่วิเวก ให้ได้อยู่คนเดียวให้ได้อะไรคนเดียว มากๆแล้วก็ทำจิต ต่างๆที่เรานัดกันเอาไว้เป็นปกติ แต่เราจะงดการคุกคีกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ ภาระภายนอกก็ไม่มีมากไม่มีน้อยที่สุดนะแต่ให้มีเวลา ในการอยู่ในที่วิเวกให้มากๆถึงว่าไม่ได้อะไรก็ตามนะ ถ้าเราได้อยู่ในที่วิเวกแล้วก็อยู่กับตัวเอง จิตของเราที่มันกระเพื่อมหรือว่าที่มันขุ่นมันมัวมันไม่ชัดเจน มันวุ่นวาย พอผ่านไปวันสองวันสามวันสี่วัน อย่างมาก7 วัน ถ้าเราปฏิบัติดีๆนะ ตั้งใจใส่ใจดูแล้วก็อยู่ในที่เหมาะสม ทำถูกต้อง7 วันนี้เราจะรู้สึกว่าจิตของเรามันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว หลังจากที่มันแส่สายไปในอดีตอนาคตโดยเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างไม่ค่อยอยู่กับตัวเอง อาการแบบนั้นเวลาเราอยู่มา เราดูมันอยู่เราสังเกตมันอยู่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะมันคิดไป จิตมันดิ้นรนไปใน สิ่งต่างๆมันก็เริ่มถอยถอยเข้ามาขยับเข้ามาด้วยว่า เรียกว่าหดตัวเข้ามา เพราะเรารู้จักมัน เราไม่หนีไปตามมันมันคิดมันจะปรุงมันจะแต่งมันจะชวนอะไรก็ไม่ไป มันรู้ว่าเราไม่ไปมันก็จะหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามา หดตัวเข้ามามันจะมาอยู่ไหนมาอยู่กับปัจจุบัน มาอยู่กับปัจจุบัน อะไรเป็นหลักของปัจจุบัน อะไรเป็นหลักของปัจจุบันก็กาย กายของเราร่างกายของเราเป็นที่ตั้งของปัจจุบันที่ดีที่สุดนะ เป็นปัจจุบันที่ใกล้ใกล้ที่สุด จะไปไว้กับสิ่งของภายนอกมันก็ยังไกลอยู่ แต่ถ้าเราเอาสติเอาความรู้สึกมาไว้ในปัจจุบันคือกายของเรา อย่างที่บอกไปตั้งแต่วันแรก ความรู้สึกไว้กับการเดินกันยืนกันเดินกันนอนการเดินกันนอนกันนั่ง หรือว่าการกระทำกิจการงานต่างๆเล็กๆน้อยๆปัดกวาดเช็ดถู ดึงความรู้สึกกลับมาไว้กับอริยบทพวกนี้ ใจมันก็จะเริ่มนิ่งลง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  มันจะเริ่มสงบจากภายนอกเข้ามานะ แต่ก่อนเราดูอะไรมันก็จะคิดปรุงแต่งมาก เราไม่ฟังอะไรมันก็คิดปรุงแต่งมาก หรือว่าเราก็สัมผัสอะไรนะอายตนะทั้งหลายได้สัมผัส อายตนะภายในมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายนอกมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์ แต่ก่อนมันกระทบกันนี่มันเตลิดเปิดเปิงนะเอาไม่อยู่เพราะว่าสติเรา ไม่เพียงพอ มันจะปุ้งไป ทีนี้เราก็ทุกข์เพราะว่าเราไม่รู้จักมัน อาศัยการที่เรามาพักมาปฏิบัติกายก็ได้พัก จิตก็ได้พัก สติมันจะชัดเจนขึ้นมากว่าเดิม ชัดเจนขึ้นมาเราจะเห็นทีนี้เห็นว่าจิตเรามันเริ่มอยู่แล้วอย่างที่ว่าไป 3-4 วันเริ่มอยู่แล้ว แต่เมื่อมันอยู่แล้วก็ให้ทำต่อไปนะอย่าประมาท บางทีมันอยู่แล้วเกิดมีความสุขมีความสุขอาจจะเพลินไปอีกนะ จิตมีกำลังเพลิดเพลินคิดไปภายนอกอีกมันก็ไม่ถูก ถ้ามันอยู่ถ้าจิตมันอยู่แล้วก็ให้ทำบ่อยๆระลึกบ่อยๆให้มันอยู่ในปัจจุบันบ่อยๆอยู่ในกายมันชัดขึ้นชัดขึ้น จะนั่งก็เห็นว่าตัวเองนั่งชัดๆไม่ต้องหลับตาก็ได้หรือจะหลับตาก็ได้ เวลานั่งนะเวลานั่งก็เห็นว่าตัวเองนั่งชัดเจน ระลึกอยู่รอบตัวเรา ให้มันชัดเจน ถ้ามันไม่ชัดก็ขยับตัวนิดก็ได้หรือว่าจับ แล้วก็ลืมตาดูแล้วก็หลับตา หลับตาแล้วก็ลืมตาเรียกว่า ทำให้มันชัดเจนนะบางทีเราหลับมันอาจจะไม่ชัดเจนอาศัยสัมผัส อาศัยมือของเราสัมผัสอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็ทำความรู้สึกรู้ตัวว่าตรงนี้ขา ตรงนี้แขนตรงนี้อะไรของเรานะ ระลึกแล้วก็จับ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 ดู ตัวนี้มันจะทำให้ชัดเจนขึ้นเร็วกว่าเราระลึกธรรมดา คิดอยู่เวลานั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเรานั่ง คิดอยู่นั่นแหละไม่ถ้ามันไม่พุทโธก็ได้นะถ้ามันอยู่แล้ว ระลึกถึงตัวเราให้ชัดเจนหลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น แต่อย่าไปดูคนอื่นนะ เวลาเดินก็เหมือนกัน ให้รู้ว่าเราเดินนะ เดินก้าวขาซ้ายขาขวา เคลื่อนไหวไปมาก็ทำความรู้สึกตัวติดต่อติดต่อติดต่อ มันเดินไปสักระยะมันเหนื่อย หรือว่าได้กำหนดเวลา เราจะพักเราก็กำหนดรู้ตามไปว่าขณะนี้เรากำลังจะพัก เราทำอะไรก็ ทำความรู้สึกติดต่ออย่าทิ้งนะ เวลาเราเลิกเดินจงกรมเลิกนั่งสมาธิเราก็กำหนดติดตามไปด้วย ไม่ใช่ว่าเลิกเดินเลิกนั่งแล้วก็ปล่อยเลยถ้าทำแบบนั้นก็เสียเวลาไปต้องมาตั้งใหม่อยู่เรื่อย แต่ถ้าเรา ตั้งสติดูติดตามไปถึงแม้ว่าจะเลิกในอริยบทที่เป็นจิตตลักษณะเดินเป็นจิตตลักษณะ นั่งเป็นจิตตลักษณะแล้วเวลาอยู่ธรรมดาก็กำหนดติดต่อไปด้วย แต่ว่าเป็นเบาๆไป เอาจนถึงขนาดที่ว่าถ้าเรานอน เราจะนอนพักเอนกายนะ ก็ทำความรู้สึกรู้ติดตามไป ว่าขณะนี้เรากำลังเอนกายกำลังนอนมันไม่หลับเพราะกำหนดรู้ว่าขณะนี้เรากำลังนอนไม่หลับ นอนยังไม่หลับ หรือว่าในขณะที่เรานอนอยู่แต่ว่ามันคิดนะมันคิดถึงเรื่องนั้นคิดถึงเรื่องนี้คิดถึงนั้น เป็นธรรมดาของจิตนะที่ยังไม่หลับมันก็ต้องคิด แต่วิธีการในการดูก็ทำความรู้สึกดูเรื่องที่คิดก็ได้ว่าหรือว่าสรุปเลยก็ได้ว่า ขณะนี้เรากำลังคิด ขณะนี้เรากำลังคิด ให้กำหนดว่าขณะนี้เรากำลังคิดดูมันก็จะดับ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 ไปเรื่องที่คิดนั้นก็จะดับไป ที่มันไม่ดับเพราะว่าเราไปอยากนะเราไปอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่อยาก เราดูมันเฉยๆมันก็เหมือนกับว่า เขามาฉายหนังหรือว่าฉายภาพให้เราดูเหมือนกับเราดูเขาเล่นหรือเขาแสดงภาพยนตร์แสดงหนัง เราไม่ได้ไปร่วมแสดงด้วยบางทีดูไปดูมาหลับไปเลยนะ หลับเฉยเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราดูแบบไม่ยึดนะดูแบบไม่ยึดดูอารมณ์ดูความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นขณะที่เราพัก แบบไม่ยึดมันจะหลับ สบายเลยหลับ สนิทเลย เราปล่อยเลยผมปล่อยไม่ไปยึดในอารมณ์ และอย่างหนึ่งถ้ามันไม่คิดหรือว่าอยากให้มัน ชัดเจนขึ้นมาก็ดูลมหายใจก็ได้เวลานอนนะ เวลานอนแต่ว่ายังไม่หลับเราดูลมหายใจควบคู่กับมันคิดไปเลยก็ได้ ดูลมมันเข้าดูลมมันออกหายใจเข้าก็ดู หายใจออกก็รู้ ดูแบบเบาๆอย่าไปเก่งอย่าไปเพ่งมากนะ ให้รู้สึกว่าลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเบาหลับไป ถ้าเราหลับด้วยการดูลมในลักษณะนั้นมันจะหลับสนิทแล้วก็มีกำลังมากเลยเวลาตื่นขึ้นมา เราตื่นขึ้นมาปกติเราอยู่บ้านบางทีนอนตื่นสาย นอนดึกแล้วก็ตื่นสาย บางครั้งเราก็ทำการทำงานหนักเกินไปหรือว่าเล่นอะไรมากเกินไป ทำให้มันเพลียแล้วก็หลับไปตื่นขึ้นมาก็ไม่สดชื่นนะ แต่ถ้าเรามาอยู่วัดเรามีเวลาแล้วก็ได้พักผ่อน ไม่ได้ใช้กำลังอะไรมาก ปกติผู้ปฏิบัติปกติใหม่ๆเราสังเกตดู นอนไม่มาก ถ้าเรานอน 3 ทุ่มนะ ถ้าปฏิบัติไปนานๆ3 ทุ่มถ้าร่างกายปกติไม่ได้กินยาไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้านอน3 ทุ่มมันจะตื่นวันตีหนึ่ง ตีหนึ่งนี่ตื่นได้สบายเลย ถ้านอน4 ทุ่มตื่นตี 2 5 ทุ่มตื่นตี 3 6 ทุ่มตื่นตี 4นะ มันจะไปในลักษณะนั้นถ้าร่างกายปกตินะ ยิ่งภาวนาดีสติดียิ่งตื่นเร็วนะ เพราะว่า สติเรามันช่วยให้ร่างกายนี่มันหลับสนิทเวลามันหลับนะ นี่เป็นของพิเศษ พระเจ้าว่า วิธีการปฏิบัติหรือว่าสติปัฏฐานสี่ที่เราสอนกัน ไม่เกี่ยวกับบารมีนะไม่เกี่ยวกับบารมีชาตินี้ชาติหลัง ถ้าเราได้เกิดมาเป็นคนมาเป็นมนุษย์แล้วก็มาได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติชื่อว่ามีโอกาสหมดทุกคน มีโอกาสที่จะเห็นผลหมดทุกคนเลย แต่ว่ามากน้อยอาจจะต่างกันแต่ว่ามีโอกาส หนึ่งได้ยินได้ฟังแล้วก็รู้วิธีการแล้วก็มาปฏิบัติ มีโอกาสได้สัมผัส ได้สัมผัสรสของธรรม อย่างนี้น้อยเราก็จะรู้ว่าการที่มีสติอยู่กับตัวเองติดต่อมันเป็นยังไง คนทั่วไปเขาว่าเขามีสติ ถ้าไม่มีสติจะอยู่มาถึงทุกวันนี้เลยเขาว่า แต่นั้นเป็นสติระดับหนึ่งเรียกว่าสติที่เกิดจาก สติที่จะเกิดจากการมาฝึกมาหัดมาอบรมมันต่างกันนะ มันจะมีพลังมากแล้วก็ละเอียดมากกว่ากันถ้าเราฝึกได้ ฝึกจนสติเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้บังคับ มันครอบมันรอบตัวเราเลยเดินก็รู้เองมันนั่งก็รู้เองมันทำอะไรรู้หมด ท่านเป็นในลักษณะนั้นเขาเรียกว่ามีผู้อารักขาแล้วอะไรอารักขาธรรม ธรรมคือสติอารักขาเรา ถ้าตัวนั้นเกิดมันง่ายไปหมดนะการปฏิบัติธรรมศีลก็อยู่ตรงนั้น สมาธิก็จะอยู่ตรงนั้นปัญญาก็จะอยู่ตรงนั้น สติคือความระลึกได้มันจะเป็นตัวส่งตัวเสริม ศีลสมาธิปัญญาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คนทั้งหลายที่ลำบากหรือว่าปฏิบัติยังไม่ได้ผลเพราะว่ายังเข้าไม่ถึงจุดนี้ ยังเข้าไม่ถึงก็เลยไม่เห็นอานิสงส์ไม่เห็นคุณค่าของการปฏิบัติ แล้วก็ มันไม่สะดวกหรือว่าไม่ได้จังหวะ แล้วพวกเราก็ทำมานานบางทีก็เข้าวัดจำศีลมานานแต่ว่าวันเดียววันหนึ่งคืนหนึ่งก็ยังว่า ก็ทำมาหลายปีแต่ว่าเวลามันน้อยเกินไปบางครั้ง ก็เปรียบเป็นว่าน้ำขุ่นๆนั่นนะตักเอามาเพิ่งเอาวางไว้พรุ่งนี้ก็ไปแล้ว มันยังไม่นิ่งเลย ถ้ามันขุ่นออกมาแล้วยังไม่นิ่งเลยกลับไปก็ไปเล่นน้ำอีกก็ไปเล่นให้มันขุ่นอีก อีก8 วันก็มาอีก มันก็ดีอยู่มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันยังช้าไป ต้องใช้เวลาอีกนาน แต่การมาอยู่ติดต่อนะมาอยู่ติดต่อหลายวันนี้ มีส่วนอย่างน้อยๆ7 วัน 7 วันขึ้นไป7 วันอย่างดีขึ้นไปก็15 วัน อย่างพิเศษขึ้นไปก็1 เดือน1 เดือนเนี่ยอาตมาว่าเห็นผลชัดพอสมควรนะถ้าทำถูกต้องนะ จะเห็นชัดเจนมากเลย1 เดือน เคยทดลองดู ในพวกเราก็ตั้งใจนะมีโอกาส ให้โอกาส นี่เป็นรุ่นแรกนะที่ให้มาได้หลายวัน อาจจะยังไม่ลงตัวอาจจะยังไม่ เรียบร้อยในหลายๆส่วน แต่ต่อไปก็จะปรับไปเรื่อยๆนะ จะปรับให้มัน มีระบบมีระเบียบดีขึ้นเรื่อยๆแหละพอมีผู้สนใจก็จะเปิดให้โอกาสต่อไป แต่ตอนนี้เป็นชุดทดลอง <laughs> ชุดทดลองยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ก็ให้ลองใส่ใจปฏิบัติลองดู ทำอย่างบอกมันแหละ มีผล เราจะเห็น คุณค่าของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็สงสัยนั่นแหละ เข้าวัดตั้งหลายปีก็ยังไม่ถึงธรรม เพราะว่ามันความนิ่งมันไม่พอ ทำไม่พอถ้าสีไฟ ภาษาพระพุทธเจ้า ท่านเปรียบการปฏิบัตินั้นการสีไฟ ไม่รู้จักรุ่นนี้ไม่รู้จักสีไฟหรือเปล่า เคยสีไฟหรือเปล่า ครูธีระเคยสีไฟหรือเปล่า ไม่เคยเนาะ นั่นแหละ อาตมาเคยครั้งหนึ่งนะ แต่ถ้าอยากดูใน YouTube มีอยู่นะ วิธีสีไฟแบบนั้นเลย เอาไม้ไผ่เอาไม้แห้งมาสีกัน สี มันต้องมีความสมดุลพอสมควรนะมันจะเกิดไฟ เขาจะไม่ไฟนะสีจะมันร้อนนะมันร้อนก็จะเกิดควันนะเกิดไฟลุกขึ้นมา ดูใน YouTube ได้เขามีอยู่วิธีสีไฟนะ การปฏิบัติต้องเปลี่ยนเหมือนกันสีไฟ การสีไฟยิ่งมันจะเกิดไฟก็ยิ่งเร่งนะ ยิ่งเร่งหยุดไม่ได้นะ เพราะว่าความร้อนมันจะลดลงมันยิ่งเร็วขึ้นเร็วเร็วขึ้นมันก็จะควันขึ้นมา ติดเป็นไฟ การปฏิบัติเหมือนกัน ถ้าเวลามันน้อยเกินไปมันกำลังจะเกิดไฟกำลังร้อนๆอยู่ก็เลิกไปหยุดไปมันก็เย็น เย็นก็มาใหม่มาสีใหม่กำลังจะร้อนก็หยุดไปไม่ติดไฟสักที แต่ถ้าเราสีติดต่ออย่างนี้แหละ7 วัน 12 วัน 13 วันถ้าใครอยู่ได้สีติดต่อนะทำติดต่อมาทุกข์ก็สู้อะไรก็สู้ ทำไปทำไปไม่แน่นะบางที อาจจะเห็นผลชัดกว่าเดิมก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะถ้าทำไม่ถูกมันก็ไม่เกิดผลเหมือนกัน มันแล้วแต่บุคคลนะ ในการกระทำ แต่ว่ามาเหมือนกันทำไมฉันไม่เป็นทำไมเราไม่เป็นทำไมคนนั้นเป็น แต่ว่าถ้าทำตามอย่างที่บอกอาตมาว่ามันจะเกิดผล ไม่มากก็น้อยนะ ทำยังไงก็หนึ่งพยายามระลึกอยู่กับปัจจุบันให้มาก ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้มากที่สุดมาอยู่กับกายมาอยู่กับจิต สองก็ระวังเกี่ยวกับการสื่อสารหรือว่าการเกี่ยวข้องกัน ให้มีความวิเวกพอสมควร นะ ตัดเรื่องภายนอกให้มากที่สุด ให้อยู่กับตัวเองมากที่สุดนะตั้งสติให้อยู่กับตัวเอง แค่สองอย่างนี่แหละมันจะมีผลขึ้นมาเลยคิดว่า ผลจะเกิดขึ้นมาเลย ไม่ยากนะปฏิบัติถ้าดูจริงก็ไม่ยากแต่ใช้เวลา ในการกระทำ แต่ว่าในส่วนการแนะนำในส่วนการสั่งสอนก็ไม่มากหรอกก็จะให้ฟังไปวันละเล็กละน้อยวันนี้แหละ ช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้าง อยากให้มีเวลาในการอยู่ในที่สงบ ที่สงัดแล้วก็จะไม่ดึกเกินไปถ้าบุคคลอยากทำเพียร ที่ของเรามันกว้างอยู่ศาลาก็สองหลังสามหลัง อยู่คนละมุมอยู่คนละห้องก็เหลือเฟือมีเบรกมากไหม ศาลาถ้าต้องการมืดก็ปิดสวิตช์ไฟเอาไว้ ถ้ามันกลัวก็เปิด เอาไว้ ให้ความสะดวก แต่ก็อย่าไปไกลนะให้อยู่ในบริเวณศาลานั่นแหละ นั่งบ้างเดินบ้างเหมือนก็นอนแบบมีสตินะแต่ว่าจะไปนอนคุยกันนะ ไปนอนคุยกันไม่เสียเวลาเสียบรรยากาศรบกวนคนอื่นด้วย นอนให้เป็นนอนถ้าจะนอนก็นอนแต่ว่าจะไปนอนคุยกันจนหลับ จะเสียบรรยากาศเพื่อนเขา เอาวันนี้ก็เอาอย่างนั้นแหละพากันเลิกเด้อไปปฏิบัติของใครของมัน ไป ดีใจนำกำลังเกิดผล